ครับสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับวันนี้จะเป็นตอนที่มาเอาใจคนต้องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนะครับ มีชื่อเรื่องว่า ทำไมการลดน้ำหนักมันถึงยากกว่าการวิ่งนั่นเองครับเรามักจะตั้งปณิธานกันนะครับว่าช่วงปีใหม่เนี่ยช่วงหรือช่วงต้นเดือนเนี่ยเราจะลดน้ำหนักให้ได้ และสุดท้ายนะครับเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยก็ค่อยๆหายไปหายไปนะครับคนส่วนใหญ่มักจะเป็นเช่นนี้นะครับอาจารย์นภดลท่านไม่ได้เขียนชื่อบทนี้ว่าทำไมคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วถึงทำไม่สำเร็จเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับทราบดีอยู่แล้วว่าการทำอย่างไม่สม่ำเสมอเนี่ยมาทำให้ไม่เป็นนิสัยเนี่ยแหละครับ มันจะทำให้เราเนี่ยทำไม่สำเร็จตามเป้าถูกไหมครับอาจารย์นภดลท่านจึงอยากเสนอมุมมองว่า ทำไมเราถึงลดน้ำหนักไม่สำเร็จกันโดยเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งเดียวที่อาจารย์ท่านนะครับทำไม่สำเร็จตามเป้าหมายนั่นเองนะครับแล้วมันเกิดขึ้นติดต่อกันหลายๆปีแล้วนะครับอาจารย์จึงมาวิเคราะห์และเปรียบเทียบกับเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งนะครับ ซึ่งเรื่องการวิ่งเนี่ยท่านไม่เคยตั้งเป้าหมายเลยนะครับแต่กลับทำสำเร็จนะครับเมื่อปีที่แล้วซึ่งแน่นอนครับมันต่างจากการลดน้ำหนักที่ทำมาหลายปีแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ท่านก็เลยนั่งคิดวิเคราะห์นะครับหลังจากที่ท่านอาจารย์นภดลนะครับนั่งตกผลึกเรื่องนี้นะครับอาจารย์ท่านได้เหตุผลว่าข้อแรกนะครับ การลดน้ำหนักเนี่ยเป็นการเลิกไม่ใช่การทำ ลองสังเกตดูนะครับนิสัยใดนะครับที่เป็นรูปแบบที่เป็นการทำนะครับเรามักจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่าในรูปแบบการเลิกนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะวิ่ง 1,000 กิโลนะครับในปีนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราเริ่มแล้วนะครับเราก็จะวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆถูกไหมครับมันก็จะกลายเป็นนิสัย แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นการลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องเริ่มจากการลดการกิน ซึ่งอันนี้แหละครับเป็นเรื่องยาก เพราะว่าธรรมชาติของเรานะครับเรากินเป็นนิสัยถูกไหมครับ แต่เราลองมองดูดีๆนะครับว่าการสร้างนิสัยกับการเลิกเนี่ยครับ อะไรมันง่ายกว่ากันเห็นนะครับการสร้างนะครับมันต้องง่ายกว่าถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ย มันก็เลยเปรียบเสมือนนะครับเหมือนรถที่อยู่นิ่งๆครับอันนี้คือนิสัยเดิมถูกไหมครับ เราก็อยากให้มันเคลื่อนที่อันนี้คือนิสัยใหม่นะครับเคลื่อนที่ไปแล้วนี่คือเป็นนิสัยใหม่เราต้องใช้แรงผลักมันในตอนแรกซึ่งตอนนี้แหละครับ มันกว่าจะขยับเนี่ยมันยากมากเลยแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นการเลิกมันเปรียบเสมือนการหยุดรถนะครับคือรถที่มันวิ่งไปแล้วนะครับมันวิ่งวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าเราจะไปหยุดมันได้เนี่ยครับ ไอการหยุดเนี่ยก็คือการเลิกนิสัยเดิมถูกไหมครับเลิกนิสัยการกินของไม่ดีการกินเยอะการกินจุกจิกของเราเนี่ยครับ ถ้าเราไปเบรกมันนะครับหรือเราไปขวางมันเราพยายามขวางมันนะครับ มันจะยากกว่าที่เรานะครับผลักรถออกไปตอนแรกหรือเข็นรถออกไปตอนแรกเนี่ยครับคือลองเข้าใจง่ายๆเลยนะครับแบบนี้คือถ้าเราไปผลักดันไปขวางไอ้ตัวรถเนี่ยไว้ครับเราไปขวางมากๆมากๆเข้าแต่ละแรงดันของเราเนี่ยครับมันไม่พอเนี่ย สักพักหนึ่งนะครับเราก็จะปล่อยมัน <laughs> ให้อ้วนไปเลยเอาเลยเอาไงก็เอาเต็มที่เลยใช่ไหมครับ สรุปแล้วนะครับการเลิกนะครับการเลิกนิสัยการกินเนี่ยมันยากกว่า การสร้างนิสัยในการออกกำลังกายนะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย การหยุดหรือการขวางมันเนี่ยมันต้องสร้างจากฐานที่แข็งแรงก่อนนะครับทีนี้ข้อถัดไปนะครับก็คือการชั่งน้ำหนักเนี่ย มันจะไม่เห็นความก้าวหน้า โดยปกติแล้วนะครับเวลาเราตั้งเป้าหมายเรามักจะวัดผลความสำเร็จด้วยการที่เราเนี่ยเห็นความก้าวหน้าถูกไหมครับซึ่งถ้าเป็นการวิ่งนะครับมันก็จะ มีแต่ความก้าวหน้ามีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันไม่ถอยหลังลงนะครับตัวอย่างเช่น วันนี้เราวิ่ง5กิโลพรุ่งนี้เราวิ่ง5กิโลรวมเป็น10กิโลมันมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับมันจะมีแต่ความก้าวหน้าซึ่งมันเป็นกำลังใจให้กับเราถูกไหมครับแต่ในเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้นครับถ้าตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนัก10กิโลเนี่ยวันนี้ลดโอเคดีใจมีความก้าวหน้าถูกไหมครับแต่อาทิตย์นึงผ่านไปเผลอๆเอาหูมันกลับกลายมาเป็นมากกว่าเดิมมันเพิ่มมากกว่า1กิโลด้วยซ้ำไปทีนี้กำลังใจเราก็เลยถดถอยไปนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ก้าวหน้าบางทีนะครับมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงจนเราเนี่ยเริ่มหมดแรงและเริ่มหมดกำลังใจและทีนี้ไม่อยากเลิกกินและที่เราจะลดเนี่ยเราไม่สนใจแล้วเราเทแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ข้อถัดไปนะครับข้อ3การลดน้ำหนักเนี่ยมีช่วงเวลาที่ต้องทรมานนานกว่าเวลาที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนนิสัย เวลาเราจะเปลี่ยนนิสัยจากการที่เราเนี่ยไม่เคยวิ่งนะครับมาเป็นวิ่ง หรือ คนที่กินบ่อยๆเนี่ยครับให้งดอาหารเนี่ยสิ่งที่มันจะคล้ายๆกันเลยก็คือ เราต้องฝืนใจทำในสิ่งที่เราเนี่ยไม่ชอบถูกไหมครับถ้าเป็นการวิ่งเนี่ย ระยะของความไม่สนุกนะครับมันไม่นานอาจจะประมาณ1ชั่วโมงแต่หลังจากนั้นนะครับสมองก็จะหลั่งสารที่สร้างความสุขให้กับเรานะครับคราวนี้เนี่ย มาดูการลดน้ำหนักบ้างนะครับการลดน้ำหนักเนี่ยมันคือการลดปริมาณการกินของอาหารลดลงถูกไหมครับ ความทรมานนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้อยู่กับเราแค่1ชั่วโมงเหมือนการวิ่งนะครับแต่มันจะอยู่กับเราเนี่ยทั้งวันหรือว่าตลอดการที่เราหิวเลยนะครับ ว่าง่ายคือมันคือทั้งวันเนี่ยแหละครับถ้าเราหิวก็คือทั้งวันเลยที่เรารู้สึกว่าเราหิวเนี่ยมันก็เลยยากกว่าครับเพราะว่ามันต้องใช้พลังใจที่มากกว่า ระยะเวลาก็จะนานกว่า คือถ้าเปรียบกับการวิ่งก็เหมือนการวิ่งมาราธอนเลยครับแต่ที่สำคัญก็คือมันต้องทำทุกวันใช่ไหมครับในการลดน้ำหนักเนี่ย ก็ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเราต้องวิ่งมาราธอนทุกวันเนี่ยแน่นอนครับแบบนี้สมองเรามันจะไม่เป็นใจแหละใครรู้สึกหิวแล้วมีความสุขบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันขัดกับนิสัยของมนุษย์นะครับมนุษย์เนี่ยครับมักจะกินเกินพอดีอยู่เสมอๆอยู่แล้วครับ สำหรับผมนะครับผมมีเทคนิคที่ผมใช้นะครับแล้วผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างจะได้ผลนะครับก็คือเมื่อเรารู้สึกหิวนะครับ เราก็กินเลยครับเราจะได้ให้สมองของเราเนี่ยรับรู้นะครับแต่การกินของเรานะครับก็ควรเป็นการกินของที่ดีนะครับของที่ไม่อ้วนตัวอย่างเช่นจากเดิมนะครับที่เรากินขนมเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นการกินถั่วไปหรือจากเดิมที่เรากินน้ำหวานนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นกินน้ำผลไม้นะครับ หรือถ้าหิวมากๆเราก็เลือกที่จะกินนมหรือกล้วยนะครับมันจะอยู่ท้องนานกว่าหรือถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็พยายามกินผลไม้ตลอดนะครับกินผลไม้อยู่สม่ำเสมอก็คือหิวปุ๊บก็กินผลไม้เลย ทีนี้นะครับข้อถัดไปก็คือ ข้อที่4นะครับการกินเนี่ยมันมีสิ่งยั่วใจจำนวนมากมากกว่านะครับ เราอยู่ในสังคมที่ทุกวันนี้นะครับมีแต่ของกินถูกไหมครับแม้กระทั่งในโซเชียลเนี่ยมันก็ขึ้นมาให้เราเห็นอยู่ทุกวันนะครับ มันไม่เหมือนกับการวิ่งนะครับมันไม่ค่อยมีสิ่งที่ยั่วยุเรานะครับไม่ให้เราวิ่งเนี่ยมากนักอย่างมากก็แค่ขี้เกียจตื่นไปวิ่งตอนเช้า มันก็แค่เป็นช่วงเวลาเดียวนะครับ แต่เรื่องการกินเนี่ยมันยั่วยุเราทั้งวันเลยถูกไหมครับเราจะทำอย่างไรดีล่ะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับเราถึงจะลดน้ำหนักได้สำเร็จนั่นเองข้อแรกนะครับเราต้องค่อยๆชะลอการกินลงนะครับค่อยๆลดปริมาณมันลงไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปหักดิบเลยนะครับ ลองคิดดูนะครับเวลาเราแตะเบรกรถเนี่ยเรายังต้องค่อยๆแตะเบรกเลยนะครับถ้าเราเบรกเลยเนี่ยรถมันอาจจะหยุดกระทันหันหรือเราหักดิบเลยเนี่ย มันก็อาจจะเกิดอันตราย ตัวเราได้นะครับข้อถัดมานะครับข้อที่2นะครับก็คือวัดผล ให้เห็นความก้าวหน้านั่นเองครับ ว่าง่ายๆก็คือว่า วัดจำนวนวันที่เรานะครับน้ำหนักลดลงจากวันก่อนนั่นเองนะครับ พยายามบันทึกไว้นะครับว่าวันไหนเนี่ยเราน้ำหนักขึ้นหรือเราน้ำหนักลงนะครับถ้าวันไหนน้ำหนักเท่าเดิมเราก็นับเป็นศูนย์นั่นแหละครับ แบบนี้เราก็จะมีโอกาสที่จะ น้ำหนักโดยรวมนะครับลดกว่าเดิมได้แน่นอนครับ ข้อถัดไปนะครับคือข้อ3นะครับ ต้องเปลี่ยนความหิวเป็นความสุขนะครับ เวลาเราหิวนะครับเราก็ควรคิดในใจเลยนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเราหิวเนี่ยสุขภาพเราเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้ว หรือถ้าเราทำไปสักระยะหนึ่งนะครับน้ำหนักเราเริ่มลดแล้วเนี่ย คนอื่นก็จะเริ่มมาสังเกตเราละครับว่า หรือมักจะมาพูดกับเราว่าเฮ้ยผอมลงปะเนี่ย เฮ้ยหุ่นดีขึ้นนะเนี่ยไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปหรือแม้กระทั่งเราก็ลองกลับไปใส่เสื้อผ้าเก่าๆดูนะครับมันอาจจะหลวมแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับครับข้อแนะนำสำหรับผมนะครับก็ ยิ่งหิวก็กินแล้วครับถ้าหิวมากก็กิน แต่ถ้ากินนะครับก็ควรจะกินของที่มันไม่อ้วนนะครับกินของที่มันมีประโยชน์นั่นเองแหละครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ หลีกเลี่ยงสิ่งที่เย้ายวนใจเรานะครับก็คือลดการเข้าเซเว่นลดอาหารจังฟู้ดอย่ามีอาหารจังฟู้ดไว้ในบ้านเนี่ยนะครับ ลดการเข้าโซเชียลที่มันมีรูปอาหารเยอะๆอันนี้พวกนี้ก็ลดให้หมดนะครับครับทั้งหมดนี้ก็ขอสรุปอีกครั้งนะครับว่าอันแรกนะครับก็คือเหตุผลอะไรนะครับที่ทำให้เราเนี่ย ลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะครับข้อแรกก็คือการเลิกนิสัยนะครับมันยากกว่าการสร้างนิสัยนั่นเองนะครับข้อ2นะครับการวัดผลเนี่ยมันไม่เห็นความก้าวหน้า ข้อ3นะครับการลดน้ำหนักเนี่ยมันมีช่วงที่ทรมานนานกว่านั่นเองครับ ข้อที่4นะครับมันมีสิ่งที่เย้ายวนใจนะครับเต็มไปหมดเลย ทีนี้นะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับอันนี้คือวิธีการละครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับให้ เราเนี่ยลดน้ำหนักสำเร็จอันนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับข้อแรกเลยคือค่อยๆลดปริมาณการกิน ข้อที่2คือ วัดผลให้เห็นความก้าวหน้าไว้ง่ายคือวัดจำนวนวันที่น้ำหนักเราลงเนี่ยแหละครับข้อ3คือเปลี่ยนความหิวให้เป็นความสุข ข้อ4ก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันเย้ายวนใจเรานะครับครับทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็น ที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักได้นะครับ ครับขอเล่าต่อก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ต้องการลดน้ำหนักครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ